สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับ จะนำคุณผู้ชมที่ชอบใช้สติกเกอร์ฟรีมาทำการอัปเดตสติกเกอร์ฟรีล่าสุดใน Line Application นี้ครับ ซึ่งวันนี้มีทั้งหมด 10 สติกเกอร์ด้วยกันนะครับ เราสามารถทำการดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้ฟรีๆ โดยมีเงื่อนไขเล็กน้อยครับ อันดับแรกเปิด Line Application ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็มาเข้าสู่ในส่วนของหน้าบริการสติกเกอร์นะครับ หากใครมาหน้าตรงนี้ไม่ถูกนะครับ ให้มาแตะในส่วนของส่วนที่เป็นหน้าหลักตรงนี้ก่อนครับ จากนั้นเรามาแตะในส่วนสติกเกอร์ตรงนี้เป็นขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนของหน้าร้านสติกเกอร์ตัวนี้ครับ ให้เราเลือกในส่วนที่เขียนว่าแคมเปญครับของฟรีจะอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราแตะเข้าไปครับ เราจะพบกับของฟรีที่อยู่ตรงนี้ 10 อย่างด้วยกันครับ 10 ตัวด้วยกันนะไม่ใช่ 10 อย่างครับ ผมก็จะมีสติกเกอร์นะครับ พวกนี้สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีหมดเลยครับ โดยเขามีเงื่อนไขว่ารับฟรีเมื่อเพิ่มเพื่อนและรับฟรีมีเงื่อนไขครับ ซึ่งการรับฟรีโดยการเพิ่มเพื่อนและมีเงื่อนไขนั้นต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าเขาต้องการให้ทำอะไรอย่างไรบ้างครับ เราต้องบอกไว้ก่อนว่าสติกเกอร์ฟรีเหล่านี้มีอายุที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ บางทีก็สามารถใช้งานได้ถึง 3 เดือน บางทีก็สามารถใช้งานได้ 1 เดือนครับ ซึ่งสติกเกอร์ต่างๆ เหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเกือบทั้งหมดนั่นแหละ จะเป็นของส่วนของธุรกิจครับ อย่างเราสังเกตตรงนี้นะครับ อย่างเช่นอันบนนี้เป็นของ K-Food นะฮะ เป็น Nescafe เป็น TQM ครับผม เป็นของต่างๆฮะ JNT Express The One Central อะไรแบบนี้ครับผม เขาก็จะทำสติกเกอร์ฟรีมาให้เราใช้ครับ วิธีที่ง่ายที่สุดครับ เราแตะเข้าไปดูอันแรกฮะของ K-Food แตะเข้าไปครับ เราจะพบว่าเขาบอกว่าเพียงแค่เพิ่มเพื่อนก็ดาวน์โหลดฟรีครับ เราก็มาแตะตรงแถบสีเขียวที่เขียนว่าเพิ่มเพื่อนเลยครับ เมื่อแตะเข้าไปครับผม เราก็ทำการตกลงเลยฮะคุณผู้ชมครับผมเราทำการตกลงฮะตกลงแถบสีเขียวที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตกลงครับผม เมื่อทำการตกลงปุ๊บครับผมทำการเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยเขาก็จะบอกว่าเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วสติกเกอร์ของเราก็พร้อมจะใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ และในส่วนของอันอื่นที่จะมีเงื่อนไขครับ เราแตะเข้าไปดูนะครับ อย่างเช่น TQM ครับเมื่อเราเข้าไปดู TQM นะครับ เราก็จะพบว่าเขามีรายละเอียดนะฮะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ โดยการดาวน์โหลดนั้นมีเงื่อนไขอย่างไร เราแตะเข้าไปดูตรงแถบสีเขียวได้เลยครับ เมื่อแตะเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยต้องการให้เราอนุญาตในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ หรือการระบุตัวผู้ใช้ของเราครับ โดยที่รายละเอียดที่เขาต้องการก็จะมีในส่วนของ 5 ข้อตรงนี้ หากเราชอบใจนะฮะ เราโอเคกับเงื่อนไขนี้ เราแตะอนุญาตไปเลยครับ เมื่อแตะอนุญาตไปเรียบร้อยครับเราใส่รายละเอียดนู่นนี่นั่นไปครับ เขาก็จะให้เราดาวน์โหลดสติกเกอร์ฟรีได้ แต่ตรงนี้ก็จะให้คุณผู้ชมพิจารณานิดนึงนะครับ หลังจากใส่รายละเอียดไปอย่างเช่นใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่เบอร์โทรศัพท์ และคุณผู้ชมมาติ๊กตรงนี้เมื่อไหร่ครับผม โดยที่ไม่ได้อ่านในส่วนของข้อกำหนดและเงื่อนไข ตรงนี้มากนักคุณผู้ชมก็อาจจะต้องเตรียมตัวรับโทรศัพท์ในเรื่องของการขายสินค้าหรือธุรกิจหรือบริการต่างๆ จากในส่วนของสติกเกอร์หรือในส่วนของผู้ประกอบการธุรกิจตรงนี้ได้ครับ คุณผู้ชมก็ลองดูว่าเอาแบบไหนฮะจะเอาแบบเพียงแค่เพิ่มเพื่อน และดาวน์โหลดสติกเกอร์ฟรีหรือจะทำนู่นนี่นั่นตามที่เขาต้องการแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกเอาได้ครับคุณผู้ชมครับผมลองดูฮะของฟรีบางทีก็มีเงื่อนไขแบบนี้แหละ หากว่าอยากสบายใจก็ต้องเสียตังค์กัน ก็มีแค่นั้นแหละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ